นะอันนี้ให้ข้าว ให้ข้าวให้น้ำเลยนะ นอนอยู่นี่ประจำเลยเหรอ
ได้
หรือยังไงอะพักเหนื่อย
ครับ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะ
กลับบ้านครับ
หรอ เออ วันนี้ขายได้ไหมขยะ
ได้
ได้อ๋อโอเคกินเลยข้าวได้กันหิวได้กินได้จ้ะ ครับผม แล้วกลางคืนนอนนี่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานก็เห็นว่าอยู่ตรงนี้นะเออ